เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อวานได้ดูไลฟ์กันไหมครับ ทุกท่านครับ หลังเกมปีศาจแดงเอาชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อหนึ่งผมได้ ถ่ายทอดสดไปนะฮะใน YouTube นะครับ ขอบคุณมากเลย เรียลไทม์เนี่ยในการดูไม่ได้บอก คนดูก่อนด้วยนะนะครับ ก็มีคนเข้ามาดูกว่า ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย คนนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี เอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่ ชอบฟุตบอลนะครับ ชอบคุยกันเรื่องของกีฬา อยากช้อปปิ้งสินค้าของสะสมดีๆ ก็รบกวนไปสะกิดบอกเพื่อนต่อนแล้วกันว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่องนี้มันน่าสนใจดีนะ เออ มันก็คุยกวนประสาทดีนะนะครับ แล้วเราเป็นคนรักฟุตบอลเหมือนกันนะครับ เราก็ได้คุยกัน นะครับ อ่ะ วันนี้จริงๆตอนแรกว่าจะเบี้ยวนะ เพราะว่าเมื่อวานไลฟ์ไปแล้ว แต่ว่าก็ข่าวมันเยอะ นะครับ แล้วก็เรื่องราวคริสเตียโนโรนัลโด ตั้งแต่เช้านะครับ ผมได้โพสต์ อ่ะ ลองขึ้นมาดูครับเจ้าไบร์ทนะครับ เมื่อวานนี้ เอาเมื่อเช้านี้นะฮะ โพสต์เรื่องของ ซี อาร์ เซเว่น ไป เพราะว่าตอนกลางคืนไปดูข่าวเอ้ย สปอร์ตของสเปนรายงานนะครับว่า ซี อาร์ เซเว่น เนี่ย มีปัญหาครอบครัวจริงๆ ไม่ใช่มีใครป่วยแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นเพราะว่าภรรยานะครับ อยากจะขอให้โรนัลโดย้ายเมืองได้ไหม เพราะว่าเบื่อกับ แมนเชสเตอร์เหลือเกิน ไม่ได้เบื่อแมนยูไนเต็ดนะฮะ แต่เบื่อเมืองแมนเชสเตอร์ครับที่มันมีแต่ฝนฟ้าคะนองนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้จะมาพูดกัน เป็นประเด็นหลักด้วยนะครับ พอมีประเด็นเรื่อง ซี อาร์ เซเว่น ก็เลย เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ วันนี้ก็ยังไงก็ต้องมาเจอคนดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เราไปลุย Big News กันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ Tottenham Hotspur เปิดตัวคนที่หกเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือ เจสเปซ เจสเปนส์นะฮะ อ่า Six Spence นักเตะคนที่หก เขาเล่น ภาพเปิดตัวไปอย่างกับ The Sixth Sense ที่ Bruce Willis เล่น วันนี้ก็แซวลงไปใน Sport Corner นะครับ ปิดจ็อบมาได้นะครับ เป็นแบ็คขวาตัวบุก ซึ่งก็ เอ่อเด่นมานานและตั้งแต่ในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแล้วนะ แต่ที่น่าแปลกใจที่ผมไปดูมาเอาเรื่องนี้มานำเสนอเป็น Big News ข่าวแรกก็คือ คอนเต้เขาบอกว่าจริงๆแล้ว เจ้าไอ้เจตสเปนเนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนที่ต้องการนะครับ แต่ว่ากลายเป็นทางฝั่งของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่อยากจะซื้อเขาบอกว่าลงทุนเพื่ออนาคตนะครับ คนก็เลยไปสืบกันว่า เอ้ย สรุป คอนเต้ไม่ได้อยากได้แล้วทำไมสโมสรถึงไปซื้อ เป็นทางฝั่งของปาตาลิชีครับ ซึ่งเป็นเพื่อนคอนเต้เลยครับ เอ่อ เป็นคนไปดึงเข้ามานะครับ ซึ่งสเปอร์ไม่หยุดแค่นี้แน่นอน เขากำลังจะไปดึงคนที่เจ็ดก็คือเมมฟิสเตปายที่เคยนำเสนอไป เพราะฉะนั้นมีโอกาสมากๆเลยที่ไก่จะได้ถึงเจ็ดตัวนะครับ ผมบอกเลยฮะพวกนี้ เอ่อ ดาบสองคมครับ จากที่เราได้นักฟุตบอลเยอะมันจะเหมือนแลมพาร์ดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ คือกดดันแน่นอน แล้วคุณอย่าประมาทแดเนียลเลวีนะฮะ รองประธานสโมสรคนนี้เนี่ย งูจงอางเรียกพี่เลยนะครับ ไม่สนนะว่าเป็นคอนเต้เนี่ย สมมตินะ เสริมมาเจ็ดตัวแล้วแบบได้จบแค่ที่สี่ ผมว่าคอนเต้จะไม่รอดเอานะฮะ แต่ว่าก็เชื่อว่าเขาคงไม่ไม่ได้แคร์ no สน no care อยู่แล้วนะครับ ไปที่เชลซีกันบ้างนะครับ ถ้าหากแฟนแมนยูบอกว่าดีลเฟรงกี้เดยองกับปีศาจแดงเนี่ยมันเป็นดีลมหากาพย์นะครับ ผมบอกเลยว่าเด็กๆ baby เลย เมื่อเจอ ทางฝั่งของชูคุนเด้กับเชลซีเพราะว่าเขามีข่าวกับสิงห์บลูมาระดับ สอง ปีแล้วนะคือเชลซีพอเวลาจะเสริมกองหลังก็จะมีข่าวกับคุนเด้ตลอดเวลาล่าสุดคือโรมาโน่รายงานนะครับว่าเชลซีเอาจริงแน่ๆนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบหก ล้านปอนด์แต่ว่ายังไปต่อไม่ได้เพราะว่าเซบีย่าอยากได้ระดับ หกสิบ ล้านยูโรนะครับแต่ว่าเชลซีก็มีเป้าหมายสำรองก็คือถ้าไม่ได้คุนเด้เนี่ยเขาจะไปเอาคิมเปมเป้ของเปเชมาซึ่งจริงแล้วอยากได้ทั้งคู่เพราะว่าเชลซีได้กองหลังมาคนเดียวก็คือทางฝั่งของคูลิบารีนะครับแต่ว่าคูลิบารีวันนี้มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะครับก็คือไอเกมอุ่นเครื่อง pre-season เนี่ยครับรู้สึกสเตอร์ลิงได้เบอร์สิบเจ็ด คูลิบารีไปได้เบอร์ยี่สิบหกซึ่งก็เป็นเบอร์เก่าตอนอยู่นาโปลีแต่ว่าแฟนเชลซีออกมาโวยครับว่าเบอร์เนี้ยมันเป็นเบอร์ของตำนานอย่างจอห์นเทอร์รี่ไม่สมควรที่จะให้คูลิบารีที่เพิ่งมาได้นะแต่ว่าผมว่าตอนนี้มัน retire เบอร์ยากนะขนาดเบอร์สิบของอาร์เซนอล ของเดนิสเบิร์กแคมป์เนี่ยยังเคยให้วิลเลียมกาลาใส่เลยถูกไหมฮะวันนี้ก็ retire ไม่ได้เบอร์สิบเอ็ดของแมนยูกิกส์เบคแคมมันก็ retire ไม่ได้เบอร์แปดของลิเวอร์พูลสตีเวนเจอราร์ดก็ retire ไม่ได้ก็ต้องให้นาบิเกต้าใส่ไปอันนี้ก็ไม่รู้นะแล้วแต่แฟนบอล ทางฝั่งของ เชลซีมองแล้วกันนะครับแล้วก็ทางเจสซี่ลินการ์ดครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวกับลีกซาอุไปสหรัฐอเมริกากับเวนลูนี่นะครับวันนี้ล่าสุดเนี่ยมีสองสโมสรจากอังกฤษแย่งซื้อเขานะครับก็คือ Nottingham Forest นะครับ Forest เพิ่งยืมดีนเฮนเดอร์สันจากแมนยูไปนะครับตอนนี้ก็คือเป็นเป้าหมายหลักเลยฮะจะเอาเจสซี่ลินการ์ดไปเล่นนะครับส่วนเดวิดมอยไม่ยอมครับมอยพยายามจะ เอ่อไปบิวให้เวสต์แฮมซื้อลินการ์ดให้ได้เพราะเป็นคนที่เขาใช้งานและดีมากๆนะก็หวังว่าลินการ์ดจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะผมมองว่า ระดับเขาอะถ้าเขาเล่นได้กับเวสต์แฮมแบบนั้นมาแล้วอะ การที่ไปลีกซาอุหรือไปลีกอเมริกามันเร็วไปหน่อยนะ cheer up นะครับอ่ะข่าวสุดท้ายวันนี้ฮาดีครับทิ้งท้ายด้วยข่าวขำๆครับก็คืออลังแซงแม็กซิแมงครับของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ใครทันอัสปิยาบ้างครับถ้าใครทันคอมเมนต์เข้ามาคุยหน่อยฟรุสซิโนอัสปิยาปีเก้าหกเก้าเจ็ดจำได้ไหมครับตอนสู้กับแมนยูครับเขาอยู่นิวคาสเซิลเป็นนักเตะที่แบบเลี้ยงบอลแล้วเพื่อนงงอ่ะสรุปเองจะไปซ้ายหรือไปขวาวะไม่ได้ต่างอะไรจากแม็กซิแมงเลย ล่าสุดนะฮะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังไม่ได้นักเตะใหม่คนไหนเลยนะครับเพราะว่าเซ็นมาเพียบตอนมกราคมใช่ไหมตั้งแต่ทริปเปียคริสวูดบรูโน่กิมาไลส์ แมตต์ทาร์เก็ตอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ได้นักเตะใหม่เลยนะครับแต่ว่าแม็กซิแมงเนี่ยมันมีข่าวว่าจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อล่าสุดไปจอดรถเฟอร์รารี่ ขวางชาวบ้านชาวช่องเขาทำให้เพื่อนหัวเสียมากเหมือนเข้าสนามซ้อมไม่ได้เกะกะ นะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตอนนี้เองเนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าจะขายแม็กซิแมงหรือเปล่านะฮะคนเขาแซวกันนะครับแต่เชื่อว่าถ้ายังไม่ได้ใครก็คงจะต้องอยู่ต่อแหละครับสำหรับอแลงแซงแม็กซิแมงนั่นเองนะครับอ่ะนี่มินี่คือ Big News ประจำวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับเรื่องราวของบาร์เซโลนา นะครับวันนี้จะคุยเรื่องสองเรื่องครับก็คือบาร์ซ่าที่มีกองหน้าล้นทีม เจ็ดแปด ตัวยังมีอันซูฟาตี้นะนะครับแล้ว นาวเกลสมันเนี่ยแขวะบาร์ซ่าเลยเป็นทีมที่แบบ ไม่มีเงินไม่มีเงินแต่สุดท้ายซื้อไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังพร้อมกับ กรณีภรรยาหรือว่าแฟนสาวของคริสเตียโนโรนัลโดครับ สองวันก่อนนะครับผมได้แนะนำว่าหากคุณผู้ชมนะครับเป็นคนหนึ่งที่คุณใช้เจลแอลกอฮอล์ระหว่างวันตลอดเวลาเพราะว่ากลัวไวรัสโควิดเนี่ยและทำให้มือมันแห้งหยาบกร้านมากๆเลยผมก็เลยเอาสครับสปาของเนทูโนของดีจากประเทศอิตาลีมาแนะนำนะครับเพราะว่าเวลาล้างเนี่ยมันมีเปลือกเฮเซลนัทนะครับมันจะสครับผิวเราแล้วมือมันก็จะนุ่มมากๆไม่ต้องไปใช้ครีมอะไรเลยแล้วมันก็จะหายหยาบกระด้างทันทีจากการที่เราโดนพวก สารต่างๆแอลกอฮอล์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะปรากฏว่าคนไลน์เข้ามาหาผมเยอะมากๆผมแนะนำแบบนี้ว่าอันนี้ไม่ใช่สินค้าของผมครับ ไม่ใช่ผ้าพันคอครับแต่ว่าเป็นสปอนเซอร์ของคลิปเรานะครับวันนี้เขาก็มาสนับสนุนอีกเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากใครอยากสั่งสินค้าตัวนี้นะครับเนทูโนจากอิตาลีนะครับเป็นสปาสครับมือนะฮะดีมากๆเลยนิ่มมากๆจากเปลือกเฮเซลนัทให้ไลน์ไปได้ที่ไลน์นี้ครับ แอท โซลูเอ็กซ์ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยไม่ต้องไลน์หาผมนะครับนี่เป็นสินค้าของสปอนเซอร์ของเราขวดละเพียงแค่สามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นคุณล้างได้หลายเดือนเลยน่าจะได้ประมาณหกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นครับของดีตรงนี้เนี่ยอยากให้ไปลองกันแล้วถ้าหากว่าสั่งสองขวดนะครับคุณจะได้กล่องอันนี้ไป นะครับจะใส่กล่องส่ง แพ็คไปให้คุณนะครับจะส่งฟรีทันทีแต่ว่าสั่งขวดเดียวก็ได้ครับสามร้อยยี่สิบลองดูก็ได้นะครับแต่ว่าเสียค่าส่งห้าสิบบาทนะครับนอกเหนือจากนั้นครับมาโคครีมอันเนี้ยจะเป็นตัวที่แนะนำสำหรับคนที่เป็นช่างซ่อมรถยนต์หรือว่าใครที่เป็นเชฟนะครับก็คือทำอาหารทำปลาร้าทำน้ำพริกกะปินะครับหรือว่าหั่นปลาทอดปลาแล้วมือมันเหม็นมากๆเนี่ยมาโคครีมตัวนี้ของเนทูโนเช่นเดียวกันนะครับปั๊มเดียวเท่านั้นฮะมันจะสามารถล้างมือคุณได้เกลี้ยงมากๆเลยลองดูจาก insert ครับผมลองกับน้ำปลามาแล้วก่อนทุกสินค้าที่จะมา tie-in ทางช่องป๊อปวีระพลเนี่ยผมลองหมดถ้าไม่ดีจริงผมก็จะไม่ให้ผ่านนะเพราะฉะนั้นสินค้าแบบนี้ของดีนะครับส่วนใครที่เป็นช่างซ่อมรถยนต์จับยางดำๆไปจับน้ำยาจาระบีต่างๆนะครับแล้วต้องใช้น้ำยาล้างจานล้างมือหรือว่าสบู่เนี่ยรับรองว่าหมดขวดแน่นอนปั๊มเดียวฮะปืดเดียวอยู่ได้เลยมาโคครีมครับขวดนี้ราคาสี่ร้อยแปดสิบบาท นะครับใครที่เป็นเชฟทำอาหารอยากมือเกลี้ยงไม่มือไม่เหม็นจากคาวปลาต่างๆนะครับหรือว่าทำพวกกาลาพวกโรงงานซ่อมรถต้องมีเอาไว้ติดครัวสักหนึ่งอันสี่ร้อยแปดสิบบาทสั่งได้ที่ ไลน์ แอท โซลูเอ็กซ์ เช่นเดียวกันสแกน คิว อาร์ Code ขอบคุณมากครับทีนี้ครับผ้าพันคอฮะเมื่อวานนี้นะครับมีคนเข้ามาถามโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันค่อนข้างเยอะแต่ว่าจองกันแล้วยังไม่มีใคร done deal นะฮะยังไม่มีใครโอนสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นผ้าพันคอตรงนี้ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะอ่าลองดูจาก insert ได้นะครับอันนี้จากหน้าสนาม Signal Iduna Park เลยเวสต์ฟาเลนใครเป็นแฟนคลับเสือเหลือง ผ้าพันคอ Official ตรงนี้ผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสนใจอันนี้ไลน์หาผมได้ ส่วนตัวได้เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นครับอิตาลี โรม่ากับ เอ ซี มิลานหมดไปแล้วนะครับ เหลือแต่อินเตอร์หนึ่งผืน เมื่อวานผมก็เพิ่งเห็นตอนที่ผมไลฟ์นะครับ อินเตอร์ยังอยู่ในสต็อกนี่หว่า เพราะฉะนั้นครับ อินเตอร์มิลานนะครับ จากราคา สองพัน บาทนะครับ ในเมื่อมันยังเหลืออยู่ลดราคาให้เท่ากับดอร์ทมุนด์เลยแล้วกันนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ อันนี้จากจูเซเป้เมซ่านะครับ สองพัน ไม่ขายขาย หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ ผืนสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้ได้รับคำชมเยอะมากๆ ก็คือคนนี้ฮะ จาดอนซานโชเล่นดีมากๆเลยนะครับใครอยากได้ผ้าพันคอซานโชนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ไลน์เข้ามาได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายบรูโน่เฟรนเดสบรูโน่นี่ต้องบอกคุณผู้ชมด่วนๆเลยนะว่า ผมว่าสินค้ามันอาจจะเหลือไม่ถึง สิบห้า ผืนแล้วนะครับ เพราะว่าบรูโน่ขายดีกว่าซานโชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้เป็นแฟนเฟรนเดสรีบไลน์เข้ามาหาก่อนได้เลย ส่วนซานโชเนี่ยน่าจะมีราวๆอีก ยี่สิบ ผืน สนใจก็รีบสั่งเข้ามาได้เลยทางไลน์ของผม ป๊อป วีระพล หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย ขอบคุณมากครับ วันนี้ต้องบอกว่า story ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มเรื่องมาจากการที่ยูเลียน นาเกลสมันนะครับ กุนซือของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยออกมาสัมภาษณ์คืออารมณ์แขวะใส่บาร์เซโลนาเลยนะครับคือเขาพูดว่ามันมีสโมสรหนึ่งตลกดีพูดมาโดย
Wir spielen gegen Leipzig, kommen schon vorbei.
ตลอดกล่อมชาวโลกมาโดยตลอดว่า ฉันไม่มีตังค์แต่สุดท้ายก็ซื้อนักฟุตบอลได้เป็นเข่ง
Deswegen ist es ein wichtiges Spiel für uns. Wir versuchen,
อยากได้ใครสุดท้ายก็ได้นะครับคือเขา
Alten einzubauen, die wir trainiert haben zuletzt.
ใส่ ทางฝั่งของบาร์ซ่าเลยหลังจากที่ได้โร เบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไปแกก็คงแบบ
Es ist wichtig für uns.
คือสโมสรมันที่คนที่เสียหายมากที่สุดก็คือกุนซือเนี่ยแหละครับ เพราะว่าในความฝันของเขาก็คงวาดฝันอยากมีมุลเลอร์ มาเน่ เลรอยซาเน่ และเลวาน อยู่ใน squad ของเขาใช่ไหมครับ ทีเนี้ยมันก็มีหลายคำถามเกิดขึ้น ส่งเข้ามาถามผมเยอะมากว่าแล้วจริงๆบาร์เซโลนาเนี่ยเขามีตังค์หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้อ่ะแน่นอนว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงิน คัมนูปิดอ่ะโควิดทุกคนคือนำน้ำเหมือนกันหมด อันนั้นอ่ะมีแน่นอน แล้วตอนนี้ล่ะ บาร์ซ่าซื้อนักเตะได้ยังไง ทั้งที่ตัวเองบอกว่าไม่มีตังค์แล้วพยายามจะขายเฟรงกี้เดยอง เป็นคำถามที่คลาสสิกมากเลยใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีคำตอบอย่างนี้ฮะ คือบาร์เซโลนานะตอนเนี้ยครับเขาไม่ใช่ว่าไม่มีเงินเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับทำไมเขายังซื้อลาฟินยาได้ในราคาขนาดนี้ทำไมเขาก็เซ็นฟรองเคซิเย่รวมถึงทางฝั่งของคริสเตนเซ่นของเชลซีได้ นะครับ แล้วก็ซื้อเลวานมา เอาจริงเลวานกับลาฟินยาสองคนนี่ก็ร้อยล้านยูโรแล้วใช่ไหมครับ เขาใช้วิธีการแก้ไขสาม step แบบนี้ครับบาร์เซโลนาอันนี้เป็นเป็น fact ข้อเท็จจริงเลยนะครับ คือเขาใช้วิธีการขายหุ้นลิขสิทธิ์ถ่ายทอดครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเนี่ย ได้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแบ่งมาจากลีกอ่ะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลนะครับสกายสปอร์ต บี ที สปอร์ตเขาก็จะต้องแบ่งค่าถ่ายทอดสดมาสมมติโอ้โหมูลค่ามันเท่านี้ก็คือได้มหาศาล จริงๆแล้วในลาลิก้าสเปนนะครับผมเคยบรรยายที่ อาร์ เอส มาก่อน โอ้โหบอกเลยครับว่าเขาก็จะมีกฎห้ามเลือกมาดริด ห้ามเลือกบาร์ซ่าเกินห้าเกมอันนี้เอามาเปิดเผยให้ฟังนะครับห้าเกมนั้นเนี่ย อันนี้คือที่ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดนะครับ ถ้าลาลิก้าตอน อาร์ เอส นี่คือได้หมด เพราะว่ามันซื้อเขาซื้อทั้ง ยี่สิบ สโมสร อันนั้นคือจะถ่ายใครก็ได้ แต่ถ้าหากฟรีทีวีไปซื้อลิขสิทธิ์สโมสรเนี่ยเขาจะจำกัดเลยนะครับ เช่น บาร์ซ่าเลือกได้ ห้า ครั้ง มาดริดได้ ห้า ครั้ง และไอใน ห้า ครั้งเนี่ยต้องรวมเอลกลาซิโก้แล้วด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ การแบ่งค่าลิขสิทธิ์นะครับของลาลิก้าสเปนเนี่ยโหยังไงรู้ไหมครับ หนึ่งกับหนึ่งกับสองบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดอยู่นี่ฮะและอีก สิบแปด ทีมข้างล่างนี่คือลูดลงมาอย่างนี้เลยครับเขาต่างจากพรีเมียร์ลีกที่จะเฉลี่ยให้ละกันให้กันละกันแม้ว่าทีมใหญ่อย่างเชลซีอาร์เซนอลจะได้เยอะก็ตามเพราะฉะนั้นบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดได้ค่าแบ่งในการถ่ายทอดสดเนี่ยมหาศาลมากๆบาร์ซ่าก็ได้เงินมาสองก้อนแหละก้อนที่สามก็คือไอ้ Spotify ที่เอาสนามชื่อของคัมนูเนี่ย มาต่อกันอันนี้ยังดีนะไม่ได้แบบขายไปหมดเลยอย่าง ไม่อยากเปรียบเทียบอย่างอาร์เซนอลอย่างเงี้ย เอ่อจากไฮบิวรี่จริงๆจะตั้งต้องตั้งชื่อเป็นแอชตันโกรฟก็เปลี่ยนเป็นเอมิเรตเลยแมนซิตี้นี่คือเป็นเอติฮัดเลยนะนั่นเป็นเจ้าของเขาถูกไหมครับยังมีอย่างอ่านิวคาสเซิลที่จะเปลี่ยนจากเซนต์เจมส์พาร์คไปเป็น สปอร์ตไดเรกของไอ้ไมค์แอชลีย์ถูกไหมฮะแต่เนี่ยบาร์ซ่าก็ยังเป็น Spotify คัมนูอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเงิน อันที่สามก็คือการขาย ลิขสิทธิ์ที่เอาโลโก้สโมสรไปทำอะไรก็ได้เขาเรียกว่า merchandise merchandise เช่น สมมติผมมีโลโก้อ่ะอินเตอร์มิลานแบบนี้ ผมอยากจะซื้อเอาโลโก้อินเตอร์มิลานเนี่ย เอามาใส่ใน ภาชนะต่างๆเอาโลโก้อินเตอร์มาใส่ ใส่ในแมสแล้วขายอะไรเงี้ยอันนี้คือ Official ทั้งหมดบาร์เซโลนาก็ขายจุดนี้ด้วยเขาเรียกว่าเป็น Merchandise Licensing นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สามสี่ ข้อเนี่ยทำให้บาร์เซโลนามีเงินขึ้นมาทันทีฮะ ถูกไหมครับโอ้โหกี่ร้อยล้านอ่ะหลายร้อยล้านยูโรเลย ก็ไม่แปลกที่เขาก็ได้นักฟุตบอล เข้ามาอันนี้คือวิธีการหาเงินก่อนอ่ะทีนี้ถามว่าเอาแล้วได้มีเงินขนาดนี้ก็ซื้อเลวานเข้ามาแล้วซื้อลาฟินยาเข้ามาโอ้นักเตะอะไรไปหมดเลยแล้วทำไมยังต้องบังคับขายเฟรงกี้เดยอง ต้องพูดแบบนี้ว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับ เขากับบาร์เซโลนาเนี่ยตกลงเรื่องค่าเหนื่อยกันเนี่ยลดหลั่นตามเงินของบาร์ซ่า อารมณ์คล้ายๆกับว่าคุณมีลูกผมมีลูกช่วงนี้เนี่ยผมกำลังรวยมีตังค์จะซื้อของซื้อเกมเพลย์ให้ลูกซื้อนู่นซื้อนี่ให้ลูกเรียนโรงเรียนหรูๆมาวันหนึ่งโควิด อ่ะเอาง่ายๆเปรียบเทียบเลย อาชีพนักบินใครจะคิดว่า อนาคตจะแบบไม่เป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงซะแล้ว บินไม่ได้ช่วงหนึ่งโอ้โหต้องไป เปลี่ยนอาชีพมาขายข้าวขายอะไรวิธีการใช้เงินมันก็ต้องลดลงบาร์ซ่ากับเดยองเป็นแบบนั้นครับ ช่วงที่เขามีปัญหาเรื่องการเงินเพดานน้อยๆเนี่ยเขาลดเฟรงกี้เดยองเหลือ โอ้ปีหนึ่งเหลือแค่ สามสี่ ล้านยูโรไหมฮะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอบาร์ซ่ามีเงินขึ้นมาเขาก็ต้องเอาไปจ่ายชดเชยให้กับเฟรงกี้เดยองเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเหนื่อยเดยองมันจะขึ้นขึ้นลงลงผมจำได้ว่าสุดท้ายเนี่ยจบที่ตอนนี้น่าจะ สองแสนเจ็ดหมื่น อยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ความหมายคือณตอนนี้บาร์เซโลนาเองก็ไม่มั่นใจเรื่องเพดานค่าเหนื่อยซึ่งถ้าหากจำมาได้ตอนเมสซี่ต้องออกไปจากคัมนูเนี่ยนะครับ บาร์เซโลนามีค่าเหนื่อยติดลบอะครับที่เอาไปแจ้งให้กับลาลิก้าลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านยูโร คือมันสูงมากครับณตอนนี้ผมเดาว่ามันก็ปิ่มๆอยู่นะฮะที่โจลาปอต้าเขาก็หวั่นๆอยู่ก็คือการที่ขายไอ้พวกนักเตะที่ซามูเอลอุมตีตี้ออกไปอ่ะขายฟิลิเป้คูตินโญ่ออกไปเพื่อทำให้เพดานค่าเหนื่อยเนี่ยมันลดลงมาแล้วเฟรงกี้เดยองมาระดับ สองแสน สามแสน อย่างเงี้ยและเผลอๆได้ค่าตัวมาระดับแปดสิบห้าล้านยูโรที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็เลยบีบทุกทางให้เฟรงกี้เดยองย้ายออกไปจากสโมสรให้ได้นั่นคือเหตุผลนะครับอันนี้คือคำตอบทั้งหมดนะคุณผู้ชมแชร์กันได้เลยนะครับทีเนี้ยล่าสุดเนี่ยก็คือเลวานเปิดตัวแล้ว สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโรก็ไปสืบมาว่าเอ้ยสรุปแล้วเลวานที่บอกว่าโดนลดค่าเหนื่อยเนี่ยเขาลดค่าเหนื่อยไปขนาดไหนคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าตอนอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเลวานเป็นคน ต้นๆเลยที่นี่ผมขอดูหน่อยนะโอ้เหลือแสนเจ็ดเองฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นล้านเออหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นยูโรต่อสัปดาห์โหนี่ลดไปเยอะมากนะครับผมจำได้ว่าตอนเขาอยู่บาเยิร์นเนี่ย ระดับ สองแสนเก้าหมื่น สามแสนสองหมื่น เลยนะ โหนี่แบบลดค่าเหนื่อยมหาศาลนั่นไม่แปลกใจที่เจ้าลาปอต้าก็เหมือนกับขอบคุณเลวานที่แบบมีแรงจูงใจสูงมากเพราะเขาถ้าเขาย้ายไปอยู่เปแอสเชเขาย้ายไปอยู่เชลซีเนี่ยเขาได้ค่า เหนื่อยมหาศาลแน่นอนโดยที่ไม่ต้องร้องขอเลยนะครับเพราะว่าสองทีมนั้นรวยอยู่แล้วแต่เขาก็ชัดเจนว่าเขาอยากจะมาหาความท้าทายใหม่ พรีเมียร์ลีกเขาไม่อยากไปเพราะเขาบอกว่าไม่รู้เล่นคุณภาพหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจว่าได้ดูแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเล่นหรือเปล่านะนะครับ <coughs> ส่วนลีกเอิงก็คงไม่ไปแล้วมันไม่ท้าทายก็มาอยู่กับลาลิก้าซะเลยซึ่งก็น่าดูเลยฮะลาลิก้ามีทั้งเบนเซม่าทั้งเลวานดอฟสกี้ก็มีคนบอกว่าเขาก็อยากวัดแหละว่าทางฝั่งของเขากับเบนเซม่าใครจะเก่งกว่ากัน นะครับ อ่ะทีนี้เอ่อ ทางฝั่งของเลวานเซ็นเซ็นสัญญาเนี่ยเซ็นสี่ปีเลยแล้วบาร์ซ่าก็บ้าคลั่งเลยครับตั้งค่าฉีกสัญญาไว้ที่ห้าร้อยล้านยูโรเพราะว่าเคยเสียรู้เปแอสเชกับเนย์มาร์แล้วตั้งเล่นๆดันมีคนฉีกสัญญา นะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของบาร์เซโลนาซึ่งล่าสุดก็เอาชนะอินเตอร์ไมอามี่ไปอุ่นเครื่องกับทีมของเดวิดเบคแฮมครับเอาชนะไปได้หกประตูต่อศูนย์ซึ่งเบคแฮมก็ส่งให้ฟิลิปเนวิลฮะซึ่งเป็นกุนซือคนปัจจุบันส่งทั้งโรเมโอเบคแฮมแล้วก็ฮาวิเนวิลลงสนามด้วยนะครับบาร์ซ่าเนี่ยลาฟินยาทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะครับ ได้ประตูจากโอบาเมยังอันซูฟาตี้กาบี้เมมฟิสเดปายแล้วก็เดมเบเล่ลาฟินยายิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็หมูหยองครับเฟรงกี้เดยองลงสี่สิบห้านาทีเลยนะครับผมจำไม่ได้ว่าเล่นครึ่งน่าจะเล่นเล่นครึ่งหลัง นะครับเอ่อล่าสุดเนี่ยลาฟินยาก็ประกาศเลยครับว่าตอนนี้บาร์เซโลนามี เอ่อทีมที่เหนือกว่าเรอัลมาดริดซึ่งพอไปดูมาทำไมเขาถึงพูดถึงมาดริดวันเสาร์ วันเสาร์เตะอเมริกาวันอาทิตย์เมืองไทย สิบโมงเช้ามีเอลกลาซิโก้ครับบาร์เซโลนาเจอเรอัลมาดริดครับซึ่งราฟินยามั่นใจมากตอนนี้เขาย้ายจากลีดส์ยูไนเต็ดมาอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วนะเขาบอกเลยว่าตอนนี้บาร์ซ่าเหนือกว่าทางฝั่งของเรอัลมาดริดแน่นอน นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเรื่องราวของบาร์ซ่านะครับ <coughs> ไปที่แมนยูไนเต็ดครับ ปีศาจแดงเมื่อวานผมก็พูดไปเยอะแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์ก็ไปดูได้นะครับ วันนี้ใน TikTok ตอนเช้าทำเรื่องของเป๊ปกับอาร์เตต้าไปนะ อันนี้คนละเรื่องนะ พอดีนึกถึงได้พอดีอ่ะไบขึ้นมาหน่อย นี่ ไปดูได้ครับเรื่องเป๊ปกับอาร์เตต้าฟัดกันแล้วเรื่องของซินเชนโกลองไปดูก็ได้ใน TikTok TikTok เนี่ยจะ on ใหม่ตอนเช้าๆแปดโมงก็ไปดูได้เลย ตื่นเช้ามานะครับ ใครที่อยากจะแบบเสพข่าวตอนเช้าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างวะ เร็วๆสามนาทีไปที่ TikTok ของผม search หาชื่อเดียวกันป๊อปวีระพล ส่วนใน YouTube ก็จะมาเจอกันเย็นๆสองทุ่มนะ ดูก่อนนอนได้เลยอันนี้ยาวๆนะเพราะฉะนั้นเช้าไปดู TikTok เย็นดู YouTube แล้วกันนะครับ ไปที่แมนยูครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ข่าวใหญ่ที่สุดที่ทำให้ผมต้องมาเจอคุณผู้ชมเลยทั้งที่จริงๆวันนี้จะเบี้ยวแล้วก็คือเรื่องของโรนัลโดใช่ไหมครับ ตามที่เกริ่นไปในตอนต้นก็คือ มีสื่ออย่างสปอร์ตรายงาน ตอนแรก ตอนแรกมีเดอะซันเล่น เราก็ไม่มั่นใจ พอสปอร์ตรายงานเราก็เข้าไปดูเออ คือเมื่อวานเนี่ยมันมีกระแสข่าวว่าแอตเลติโกมาดริดได้รับการ offer จากคอเก้เมนเดสว่ามีโอกาสไหมที่ตราหมีจะเอาโรนัลโดนะครับ ข่าวเนี้ยมันออกไปคนก็บอกว่ามัน fake news แน่นอน จะเป็นไปได้ยังไงที่โรนัลโดจะไปแอตเลติโกมาดริดคือณตอนนี้คอเก้เมนเดสต้องทำทุกทางนะครับ ตามที่ลูกค้าเขาสั่งก็คือโรนัลโดในการที่เขาจะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีทีมไหนที่พอจ่ายไหวก็ offer แมนยูมานะครับทั้งค่าตัวเขาที่เหมาะสมแล้วก็ค่าเหนื่อย ซึ่งไม่ใช่ซาอุซาอุนั่นคือเขาไม่ไปนะครับ ทีนี้มันก็เป็นชื่อต่อมาก็คือเป็นแอตเลติโกมาดริดเพราะว่าเรอัลมาดริดเองก็คงไม่ได้สนใจอะไรนะครับเขาเพิ่งจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมานะทีนี้แอตเลติโกมาดริดก็ออกมาบอกว่าไม่มีตังค์นะครับทั้งค่าเหนื่อยและค่าตัวไม่มีตังค์ขนาดนั้น มันก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ว่า เออทำไมถึงไปมองแอตเลติโกมาดริดครับ เพราะสปอร์ตครับรายงานว่าจริงๆแล้วครับที่คริสเตียโนโรนัลโดมีปัญหาเรื่องครอบครัวที่เขาจะบอกว่าเป็น family issue personal issue เนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นจริงนะครับก็คือไม่ใช่ไม่มีใครอ่าไม่ใช่มีใครไม่สบายนะครับ แต่มันมาจากการที่จอร์จิน่าโรดริเกสแฟนสาวหรือภรรยาของเขาเนี่ยฮะร้องขอนะครับให้ออกจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับเหตุผลเพราะว่าเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นเมืองที่น่าเศร้าหมอง ใครที่เคยไปแมนยูไนเต็ดไปแมนเชสเตอร์ <laughs> ไม่ใช่แมนยูไปแมนเชสเตอร์ไปลิเวอร์พูลเนี่ยจะทราบกันดีว่ากิจกรรม outdoor มันน้อยมาก เพราะว่าถ้ายิ่งคุณไปช่วงหน้าหนาวนะครับสี่โมงเย็นอ่ะผมนึกคุณให้คุณผู้ชมนึกภาพว่าสี่โมงเย็นประเทศไทยเป็นแบบไหนครับ ถึงแม้จะเป็นธันวาคมเนี่ยมันก็ยังมันก็ยังมีแดด มันไม่ได้หนาวขนาดเมืองเรามันร้อนมาก แต่บอกเลยครับถ้าเป็นอังกฤษนะครับ ยิ่งเฉพาะในชานเมืองภาคเหนือแบล็กเบิร์นโบตันแมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลยอร์กอะไรแบบเนี้ยมันมืดเร็วมากครับ สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงเย็นตามเวลาประเทศอังกฤษก็คือ โฟร์ พี เอ็ม เนี่ยมันมืดชนิดที่แบบเหมือนสองทุ่มบ้านเราอ่ะเหมือนเราขับไปมอเตอร์เวย์แล้วไฟมันไม่ติดอ่ะมันมืดแบบนั้นเลยครับแล้วก็เวลาไป ตามห้างต่างๆเนี่ยแต่ละคนก็จะดูเวลาแบบไล่เราออกอ่ะเพื่อมันจะปิดร้านมันจะกลับบ้านหนาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรม outdoor เนี่ยมันน้อยมากคุณอย่าไปคิดว่ามันจะทำบาร์บีคิวแล้วมันหนาวนะแล้วผู้หญิงเนี่ยจะมาใส่โชว์สายดงสายเดี่ยวไม่ได้เลยครับอากาศมันคือมันเย็นจะเยือกมากจอร์ติน่า โรดริเกสเนี่ยถ้าคุณเคยฟังเขาพูดตอน documentary นะครับเขาบอกเลยว่าการเป็นภรรยาโรนัลโดหรือว่าเป็นแฟนแต่เขายังไม่แต่งงานกันนะมีลูกกันแล้ว มันยากมากนะครับคุณต้องสละเวลาทุกอย่างเพราะโรนัลโดเนี่ยซ้อมแล้ว nap เป็นเวลามากเขานอนกลางวันวันละห้าครั้งถูกไหมครับกินกินอาหารสุขภาพตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณจะชวนเขาออกนอกลู่นอกทางไม่ได้แล้วว่ายน้ำบ่อยมากการเป็นภรรยาหรือว่าเป็นแฟนโรนัลโดเนี่ยจอร์จิน่าบอกเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแล้วเวลาก็ไม่เหมือนชาวบ้านเพราะฉะนั้นครับเมียคนนี้ไม่เคยร้องขอสามีบ่อย ครั้งนี้เขาร้องขอตามที่สปอร์ตรายงานว่าเป็นไปได้ไหมถ้าจะกลับไปที่เมืองมาดริดนั่นคือเหตุผลที่โรนัลโดอ้างเรื่อง personal issue มาโดยตลอด นะครับทีนี้พอมันเป็นมันไม่มีเรอัลมันก็เลยแอตเลติโกมาดริดไงคุณจะไปเล่นเคตาเฟ่ไหมล่ะหรือว่าคุณจะไปเล่นราโยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตูดูตรงนี้ดีๆวันนี้ก็คุยกับพี่นิน่าพี่นิน่าแกก็วิเคราะห์ในมุมของผู้หญิงว่า บางทีเนี่ยคนที่เพิ่งคลอดลูก มันมีอารมณ์ซึมเศร้า นะครับเป็นอ่าใครมีลูกบ้างอ่ะสามเดือนแรกมันเจ็บแผลนะได้ยิ่งผ่าผ่าตัดมันเจ็บแผลมันต้องให้นมลูกมันเครียดนะครับแล้วยิ่งไปอยู่ในเมืองที่ฝนมันตกทั้งวันเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเขาเพิ่งจะเสียทารก คนที่เป็นแฝดคนแรกไปถูกไหมฮะรอดคนหนึ่งเสียชีวิตคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแน่ๆโรนัลโดก็คงหนักใจเหมือนกันกับปัญหานี้นะครับแต่เอาจริงๆถ้าเราวิเคราะห์กันตามของเรื่องของฟุตบอลเนี่ยมันก็คงยากที่จะย้ายทีมได้ด้วยความที่โรนัลโดเองก็ค่าเหนื่อยแพงนะครับก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วอาจจะ เอ่อไม่ได้ย้ายต่อทั้งที่จริงๆตอนนี้นะข่าวเรื่องโรนัลโดเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ย move on ตอนที่ผมเล่าให้ฟังใน Sport Corner ไปแล้วนะครับทีนี้มันมีเจ้า เพียร์ส มอร์แกนครับ เพียร์ส มอร์แกนเนี่ยเป็นพิธีกรชื่อดังมากๆที่ชอบด่าเดวิดเบคแฮมบ่อยแฟนแมนยูไม่ค่อยให้ราคาหรอกแต่ว่าต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่สนิทกับคริสเตียโนโรนัลโดจริงๆคือเป็นปากหวานนะครับมันมีอำนาจบารมี นะครับเขาสามารถที่จะถามโรนัลโดได้ขนาดที่ว่าเฮ้ยโรนัลโดในชีวิตของคุณเนี่ย จังหวะไหนของในการยิงประตูไหนที่มันสุดยอดที่สุด โรนัลโดบอกว่าจังหวะที่ตีลังกายิงใส่บุฟฟอนตอนนี้เขาอยู่ เรอัลมาดริดที่ยิงใส่ยูเว่เขาบอกจักรยานอากาศลูกนั้นมันที่สุดในชีวิตเขาแหละสุดยอดมากๆนะครับเพียร์ส มอร์แกนถึงขนาดกล้าถามนะครับว่า ไอ้ that that one you score better than haps หรือเปล่านะครับโรนัลโดบอก better than คือแบบดีกว่าการมีกับเอ่อจอร์จิน่าหรือเปล่าสุดท้ายโรนัลโดบอก no นะครับเพราะฉะนั้นเขาให้ ให้ความรักกับแฟนคนนี้มากๆนะครับเพียร์ส มอร์แกนเนี่ยล่าสุดบอกเลยครับว่าโรนัลโดเนี่ยน่าจะเล่นนัดสุดท้ายให้กับแมนยูไนเต็ดไปแล้ว นะครับเขาบอกว่าเขาได้คุยกับโรนัลโดเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่ง เขาอ้างอ่ะเป็นเรื่องอื่นไม่มีใครเชื่อแน่ๆเพราะไอ้นี่ด่าเดวิดเบคแฮมบ่อยมากว่าชอบหิวแสงมั่นอะไรหิวแสงแต่เรื่องโรนัลโดเนี่ยอันนี้ต้องให้ราคาเขานะครับเขาบอกว่าคุยกับโรนัลโดมาไม่อยากจะเปิดเผยว่าคุยเรื่องอะไรแต่บอกได้เลยว่านัดสุดท้ายกับแมนยูกับโรนัลโดน่าจะผ่านไปแล้วอันนี้เพียร์สมอร์แกนพูดเองและเขาใช้คำว่าเขามั่นใจว่าโรนัลโดจะไปอยู่สโมสรที่เซอร์ไพรส์ด้วยโอ้โหพูดแบบนี้เลยนะจะเป็น surprising club นะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นไงเพียร์สมอร์แกนไปพูดกับวิทยุของ Talk Sport นะครับลองไป search หากันดูได้นะครับอ่ะปิดท้ายกันที่เมื่อวานที่แม็กควายโดนโหเนี่ยเขาได้เจ็ดคะแนนนะฮะจากการลงเล่นที่เจอกับคริสตัลพาเลซแต่ว่า Man of the Match เมื่อคืนนี้ก็คืออองโตนี่มาซิยาวได้มาแปดแต้มนะครับสุดท้ายรอยคีนครับ เอ่อบอกว่าเอริกเทนฮากคุมทีมได้น่าสนใจทีเดียวในในช่วงต้นนะฮะ pre-season สามเกมที่ผ่านมาแต่เชื่อไหมครับยังมีสี่ตำแหน่งที่รอยคีนบอกว่าแมนยูไนเต็ดควรจะต้องเปลี่ยนครับนั่นก็คือกองหลัง ที่เป็นฟูลแบ็ก เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงฟูลแบ็กตอนนี้ไม่แน่ใจยังพูดอยู่หรือเปล่าแล้วก็เป็นห่วงกองกลางกองกลางเป็นห่วงที่สุดต้องมีคนที่ energy เยอะๆในการเล่นกองกลางแล้วเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ทางฝั่งของผู้รักษาประตูอยู่ดีนะครับเขายังไม่มั่นใจดาบิด ดี เค อาร์ นะครับไม่เข้าใจว่าไม่ชอบอะไรดาบิด ดี เค อาร์ นะครับคือเขาคงเห็นปีเตอร์ชไมเคิลออกมา ปกป้องประตูตลอดเวลามั้งนะฮะอ่ะนี่คือบาร์ซ่ากับแมนยูไนเต็ดนะครับช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมไปอุดหนุนก็ได้นะครับสปอนเซอร์อันนี้เป็น เป็นสปอนเซอร์ของของคลิปนี้นะฮะไม่ใช่สินค้าของผมเพราะฉะนั้นใครอยากซื้อตัวนี้นะครับสินค้าของดีจากอิตาลีเนทูโนนะครับสครับล้างมือสปาแก้ไขปัญหาพวกคนที่ใช้แอลกอฮอล์เยอะๆแล้วมือกระด้างนะครับล้างมือทีเดียวในมือนุ่มเลยแล้วแบบขวดนี้ใช้ได้ระดับหกเดือนนะครับสามร้อยยี่สิบบาทนะครับใครสนใจอยากลอง ทักไปได้เลยที่ ไลน์ แอท โซลู เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับส่วนขวดนี้นะครับแนะนำคนที่เป็นช่าง นะครับทำอะไรที่เกี่ยวกับจาระบีพวก น้ำมันเครื่องแล้วล้างมือไม่ออกนะครับหรือว่าทำ อาหารนะครับเป็นเชฟที่ต้อง เจอกับของคาวๆน้ำพริกกะปิอะไรพวกนี้กดทีเดียวนะครับอยู่เลยนะฮะขวดนี้มาโครครีมสี่ร้อยแปดสิบบาทลายเดียวกันที่ แอท โซลู เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับสุดท้ายฮะแน่นอนครับผ้าพันคอนะครับ ใครที่อยากได้นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ จัดมาได้เลยนะฮะผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกับอินเตอร์มิลาน นะครับแล้วก็จาดอนซานโชรวมถึงบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับผมได้คุยกับพี่พิทยาคมนะฮะ แฟนๆบอลที่สะสมผ้าพันคอของผม นะครับทั้งเฟอร์กี้ แมนยูไนเต็ดแบบ official และล่าสุดเนี่ยแกเพิ่งจัดบรูโน่กับซานโชไปมั้งขอบคุณมากๆเลยนะครับใครที่อยากได้ผ้าพันคอผืนนี้นะฮะสองผืนเลยนะครับผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ซานโชกับบรูโน่ไลน์หาผมที่ ป๊อป วีระพลหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่